พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน พวกเรายินดียิ่งที่ได้ติดต่อกับพวกคุณทุกคน เราเชื่อมั่นว่าการทดลองในมนุษย์บนโลกประสบความสำเร็จแล้ว เราไม่จำเป็นต้องดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างนี้ ถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกสากลนี้ เพื่อให้รู้ว่าพวกคุณมีสติสัมปชัญญะมากกว่าที่หลายๆคนทั่วทางกาแล็กซี่คิด หลายคนมองไปรอบๆโลกของพวกคุณในเวลานี้ และคิดว่ามันอยู่ในสภาพที่สับสนวุ่นวาย หลายคนเชื่อว่าสถานการณ์ปัจจุบันบนโลกเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก และบางคนก็หมดความหวังต่อมนุษยชาติด้วยซ้ำ แต่เรารู้สึกได้ว่าพวกคุณก้าวหน้าไปมาก พวกคุณมาไกลมากในระยะเวลาอันสั้น เมื่อเทียบกับระยะเวลาที่พวกคุณได้มาเกิดบนโลกใบนี้ และความก้าวหน้าที่พวกคุณจะทำในระหว่างนี้ ถึงเวลาที่พวกคุณจะเปลี่ยนไปนั้นยิ่งใหญ่มาก ความสามารถที่พวกคุณรักแสดงความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ และมีส่วนร่วมในการแสดงความกรุณาแบบไร้เงื่อนไขนั้น ยอดเยี่ยมมาก มันทำให้พวกเราทุกคนที่นี่ ในอาณาจักรที่สูงขึ้นไป รู้สึกมองโลกในแง่ดี และเราก็รู้ด้วยว่ามีมนุษย์จำนวนมากที่เปิดใจรับความรักที่มาจากอาณาจักรที่สูงขึ้น เนื่องจากมีมนุษย์จำนวนน้อยลงเรื่อยๆ ที่เชื่อในพระเจ้าผู้อาฆาตแค้น ที่ต้องการลงโทษพวกคุณ และแช่งให้พวกคุณต้องทนทุกข์ทรมานชั่วนิจนิรันดร์ ยิ่งห่างเหินจากอุดมการณ์นั้นมากขึ้นทุกวัน สิ่งที่พวกคุณจะทำกับความรักทั้งหมดนั้น พวกคุณกำลังเปิดใจตัวเองขึ้นมา คือเหตุผลที่เราทุกคนปรับตัวในทุกๆวัน เราแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นสิ่งที่พวกคุณจะสร้าง เราแทบอดใจไม่ไหว ที่จะเห็นว่าพวกคุณเข้าถึงความเมตตาและการให้อภัยในใจของพวกคุณมากแค่ไหน ความรู้สึกถึงความรักที่มาจากเบื้องบน เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงใครก็ได้ในชั่วข้ามคืน และณจุดนี้มีอะไรอีกมากมายที่ทำให้พวกคุณทุกคนต้องมีช่วงเวลา พวกคุณปล่อยวางความทุกข์ การต่อต้าน ความตึงเครียดทั้งหมดนั้น และเปิดรับมัน นี่เป็นช่วงเวลาที่สวยงามในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่ได้อยู่บนโลก รับความรักจากผู้อื่น และกลายเป็นความรัก ที่พวกคุณเป็นอย่างแท้จริง เรารู้ดีว่าการทดลองเอาสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันจำนวนมากมารวมกันบนโลกนี้เป็นการถ่ายทำที่ยาวนาน และยังมีพวกคุณอยู่ สิ่งต่างๆอาจไม่สมบูรณ์แบบบนโลกนี้ แต่พวกคุณกำลังจัดการอยู่ พวกคุณจะดีขึ้นทุกวัน และสำหรับพวกคุณที่ตื่นขึ้น เราขอพูดว่า ยินดีด้วย พวกคุณได้แซงหน้าในช่วงชีวิตก่อนหน้านี้ไปแล้วหลายร้อยเท่า พวกคุณเพียงพอแล้วที่จะสร้างความแตกต่างที่พวกคุณต้องการ ตอนนี้เป็นเวลาที่พวกคุณพร้อมที่จะก้าวต่อไป ด้วยจิตสำนึกของพวกคุณ และเรากำลังเฝ้าดู เรารู้สึกภูมิใจมาก เราขอเชียร์พวกคุณด้วย สิ่งมีชีวิตแห่งความรักและแสงสว่างอื่นๆ อีกมากมายที่นี่ ในอาณาจักรที่สูงขึ้น